สวัสดีครับวันนี้มาพบกับลำดับขั้นตอนการนำเสนอเอกสารนะครับในการเลื่อนระดับอาวุโสและชำนาญการพิเศษที่หลายคนสอบถามมานะครับแต่ว่า ไม่ไม่ได้พูดถึงเจาะลึกในเรื่องของรายละเอียดเอกสารนะตัวตัวรายละเอียด ลึกๆนะฮะเนื่องจากว่ามันต้องใช้เวลานะฮะเพราะว่าเวลาฝึกอบรมเนี่ยผมใช้เวลาทั้งวันในการบรรยายเรื่องนี้นะครับแต่ว่าวันนี้จะนำมาเสนอนะฮะในเรื่องของลำดับขั้นตอนให้ท่านเห็นคร่าวๆนะฮะเอาเป็นคร่าวๆกันแล้วกันนะลำดับขั้นตอนการนำเสนอเอกสารในเรื่องของการเลื่อนระดับอาวุโสและชำนาญการพิเศษนะครับอ่า อ่ามาดูสิ่งที่ต้องทำก่อนนะฮะว่ามันมีความต่างอะไรยังไงนะครับนะครับถ้าเป็นชำนาญงานนะครับสิ่งที่ต้องทำคือไม่ต้องปรับปรุงตำแหน่งนะครับอ่าโดยผลงานย้อนหลังสามปีจำนวนสองเรื่องนะมีแค่นี้ครับสำหรับชำนาญงานนะไม่ต้องปรับปรุงตำแหน่งนะฮะระดับชำนาญการคนที่จะเลื่อนจากสายทั่วไปสายวิชาการมาเป็นระดับชำนาญการนะครับจากปฏิบัติการเนี่ยมาเป็นชำนาญการเช่นกันครับไม่ต้องปรับปรุงตำแหน่งนะครับแล้วก็ส่งผลงานย้อนหลังสามปีสองเรื่องเหมือนกันนะฮะ ส่วนระดับอาวุโสนะฮะซึ่งเป็น ของสายงานทั่วไปนะครับท่านต้องปรับปรุงตำแหน่งก่อนนะครับและก็เสนอวิสัยทัศน์หนึ่งเรื่องผลงานอีกหนึ่งเรื่องนะครับนี่คืออาวุโสนะครับ แต่ถ้าเป็นชำนาญการพิเศษนะครับสิ่งที่ท่านจะต้องนำเสนอนั่นก็คือต้องปรับปรุงตำแหน่งด้วยเช่นกันเหมือนกับอาวุโส ลำดับขั้นตอนเหมือนกันทุกประการนะครับแต่สิ่งที่นอกเหนือจากนั้นมันต่างกันก็คือ วิสัยทัศน์ให้เสนอหนึ่งเรื่องและผลงานสองเรื่องนะครับนี่คือของชำนาญการพิเศษนะครับ ส่วนเอกสารอาวุโสและชำนาญการพิเศษที่ต้องนำเสนอลำดับขั้นตอนเป็นไปตามนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับนะฮะสำนักงานปลัดนะแจ้งผู้มีคุณสมบัติครบว่าใครครบบ้างนะฮะใครครบเป็นอาวุโสหรือใครครบเป็นชำนาญการพิเศษพอที่จะเลื่อนได้นะฮะทำหนังสือแจ้งเขานะฮะเสร็จแล้วหลังจากนั้นคนที่จะเลื่อนก็คือคนที่จะเลื่อนเป็นอาวุโสหรือชำนาญการพิเศษนะทำแบบพิจารณาคุณสมบัตินะครับนะฮะ แล้วก็ส่งให้ผอ.ต้นสังกัดประเมินคุณลักษณะบุคคลและส่งให้ปลัดลงความเห็นนะครับนะสำหรับ คนที่จะเลื่อนนะครับพอส่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผอ.ต้นสังกัดต้องจัดทำแบบปรับปรุงตำแหน่งส่งเอกสารทั้งหมดให้กับสำนักปลัดด้วยนะครับนั่นก็คือผอ.รับรองผอ.ต้นสังกัดรับรอง ผลงานงานค่างานนะในแบบปรับปรุงตำแหน่งส่งเอกสารมาให้สำนักงานปลัดนะครับสำนักงานปลัดตรวจสอบคุณสมบัติบุคคลพร้อมลงนามรับรองนะครับ ลงนามรับรองโดยหัวหน้าสำนักปลัดนะครับพอลงนามรับรองเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำนักปลัดทำบันทึกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการปรับปรุงตำแหน่งนะปรับปรุงตำแหน่งเป็นอาวุโสหรือชำนาญการพิเศษก็คือในเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการนั่นเองนะครับโดยทำหนังสือแจ้งคำสั่งกำหนดวันเชิญคณะกรรมการประชุมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของการทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการปรับปรุงชำนาญการพิเศษและอาวุโสนั่นก็คือจะต้องผู้มี ผู้ทรงคุณวุฒินะในสายงานหรือคนที่ดำรงตำแหน่งอาวุโสหรือชำนาญการพิเศษจำนวนสามคนนะครับจำนวนสามคนด้วยนะครับฉะนั้นแล้วกรณีที่ไม่มีก็ต้องไปหาข้าราชการพลเรือนนะส่วนอาวุโสนะไม่มีปัญหาเนื่องจากว่าสามารถแต่งตั้งข้าราชการสายวิชาการในระดับสายงานเกื้อกูลระดับชำนาญการขึ้นไปสายวิชาการชำนาญการขึ้นไปได้นะครับนะครับแต่ชำนาญการพิเศษต้องหาในตำแหน่งชำนาญการพิเศษในตำแหน่งนั้นๆนะครับ โดยลักษณะของมันคือคณะกรรมการจะต้องประชุมพิจารณาอยู่ในรูปแบบของคณะกรรมการนะต้องมาประชุมกันทั้งหมดเลยคณะกรรมการนะต้องมาร่วมเป็นประชุมในรูปแบบของคณะกรรมการนะครับสำหรับการปรับปรุงตำแหน่งนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วประธานรายงานผลให้นายกทราบแนบเอกสารการประชุมทั้งหมดผลคะแนนใบลงชื่อคณะกรรมการพร้อมรายงานการประชุมที่แสดงถึงมติในการประชุมว่าเป็นยังไงผ่านหรือไม่ผ่านนะส่งให้กับนายกนะครับนะครับเมื่อนายกได้รับทราบผลคะแนนนายกจะลง ลงนามท้ายนะครับท้ายแบบรับทราบผลคะแนนของคณะกรรมการนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเมื่อนายกลงนามเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอบท.ทำหนังสือขอความเห็นชอบปรับปรุงตำแหน่งไปที่กอบต.จังหวัดนะครับส่วนกอบต.จังหวัดเขาจะไปแต่งตั้งคณะอนุหรืออะไรกันนั้นเรื่องของเขานะครับ ส่งให้กับกจังหวัดไปกจังหวัดก็จะประชุมพิจารณานะหรือผ่านอนุก็แล้วแต่อย่างที่ได้นำกล่าวไปเมื่อสักครู่นะฮะกจังหวัดเห็นชอบนะแจ้งมตินะเมื่อแจ้งมติกลับมาอบท.ประกาศปรับปรุง อัตรากำลังแผนอัตรากำลังเป็นระดับอาวุโสหรือระดับชำนาญการพิเศษนั่นก็คือว่าเก้าอี้ของเราเก้าอี้ของอาวุโสและชำนาญการพิเศษได้ถูกยกเป็นอาวุโสและชำนาญการพิเศษแล้ว เมื่อมีการปรับปรุงกรอบอัตรากำลังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้อบท.ทำคำสั่งให้คนที่ยื่นนะฮะรักษาการในตำแหน่งที่ขอปรับปรุงนั้นนะครับเช่นนายช่างโยธาชำนาญงานรักษาการในตำแหน่งนายช่างโยธาอาวุโสหรือ นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการรักษาการในตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับเมื่อผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรอบอัตรากำลังผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำนักปลัดแจ้งให้เขาทำวิสัยทัศน์นะครับคนจะเลื่อนก็ส่งวิสัยทัศน์ให้สำนักปลัดนะครับ หัวหน้าสำนักปลัดลงนามรับวิสัยทัศน์ของเขานะครับเสร็จแล้วในระหว่างนั้นผอ.ต้นสังกัดประเมินทักษะของบุคคลที่จะเลื่อนด้วยนะครับ เสร็จแล้วเมื่อส่ง เมื่อประเมินทักษะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่งผลการประเมินให้นายกลงความเห็นนะครับ สำนักปลัดเสนอหนังสือขอแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินวิสัยทัศน์นะครับโดยนะครับทำหนังสือขอผู้ทรงที่กคัดเลือกเป็นประธานหนึ่งคนนะจะต้องเป็นกคัดเลือกเป็นประธานหนึ่งคนนะครับโดยเป็นผู้ส่งนะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นกก็จะประชุมและก็คัดเลือกคนแล้วแจ้งรายชื่อประธานที่คัดเลือกมานั้นให้กลับอบท.ทราบนะครับอบท.แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินวิสัยทัศน์ประกอบไปด้วยประธานที่กคัดเลือกหนึ่งคน และปลัดและก็ผอ.กองคนนั้นโดยนักทรัพย์เป็นเลขานะครับ เมื่ออปทส่งคำสั่งและเล่มวิสัยทัศน์ให้คณะกรรมการประเมินตามแบบนะนะโดยส่งวิสัยทัศน์ให้คณะกรรมการไปเลยนะครับส่งให้กับคณะกรรมการไปเลยหรือจะไปชี้แจงเรื่องวิธีการให้คะแนนให้กับคณะกรรมการอันนั้นแล้วแต่สุดแล้วแต่เลขานะครับ วันที่ผ่านวิสัยทัศน์คือวันที่คณะกรรมการสองในสามให้คะแนนผลผ่านไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบนะครับของวิสัยทัศน์นะ เมื่อเขาผ่านวิสัยทัศน์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำนักปลัดแจ้งให้คนที่ขอประเมินส่งผลงานโดยอาวุโสส่งหนึ่งเรื่องและชำนาญการพิเศษส่งสองเรื่องนะครับ คนที่จะเลื่อนเป็นอาวุโสหรือชำนาญการพิเศษส่งผลงานให้กับสำนักปลัดสำนักปลัดลงนามรับผลงานโดยหัวหน้าสำนักครับ นะฮะ อบทเสนอขอคณะกรรมการประเมินผลงานที่กจังหวัดตอนนี้กจังหวัดเขาคัดเลือกกลุ่มคนไว้แล้วในการที่จะเป็นคนอ่านผลงานนะครับกจังหวัดแจ้งคณะกรรมการสามคนและผู้ช่วยกเลขาจังหวัดเป็นเลขานะครับเราก็มาแต่งตั้งคณะกรรมการโดยใช้ตำแหน่งในการแต่งตั้งนะครับ อบทก็ส่งสำเนาคำสั่งและผลงานให้ก ให้คณะกรรมการโดยผ่านเลขาไปเลยนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเป็นใคร เลขากจังหวัดตรวจผลงานเบื้องต้นถ้าไม่สมบูรณ์ส่งให้เรากลับมาแก้ไขแต่ถ้าหากสมบูรณ์ถูกต้องแล้วเลขาลงนามรับผลงานและวันที่ลงนามกำกับนั้นเป็นวันที่มีผลในการแต่งตั้งเลื่อนผลเลื่อนระดับตอนที่เราผ่านผลงานเป็นที่เรียบร้อยคือวันนี้นี่เองนะครับนะเลขาส่งผลงานเมื่อรับผลงานเสร็จแล้วสมบูรณ์ถูกต้องส่งผลงานให้กับคณะกรรมการเป็นรายบุคคลนะครับคณะกรรมการก็เอาผลงานนั้นไปดูและประเมินผลงานตามแบบให้คะแนนนะครับ ผลงานคือคณะกรรมการสองในสามให้คะแนนไม่ต่ำกว่าร้อยละเจ็ดสิบนะครับนะครับ เมื่อผลของคณะกรรมการมาถึงอบทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอบททำหนังสือขอความเห็นชอบกจังหวัดให้เลื่อนเป็นอาวุโสหรือชำนาญการพิเศษโดยมีผลทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ เลขากลงนามรับผลงานที่ถูกต้องเรียบร้อยสมบูรณ์ดังที่กล่าวมานะครับ เมื่อ กจังหวัดแจ้งมติกลับมาเป็นที่เรียบร้อยปุ๊บอบทก็ออกคำสั่งให้เลื่อนเป็นอาวุโสและชำนาญการพิเศษนะครับ เสร็จแล้วอบทออกคำสั่งก็ส่งสำเนาคำสั่งจังให้จังหวัดให้ประธานกให้อำเภอหรือกองคลังเพื่อทราบว่าเราได้เลื่อนบุคคลคนนี้แล้วตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะฮะแล้วก็ทำตกเบิกให้เขานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนักทรัพย์ก็บันทึกทะเบียนประวัติในกพเจ็ดนะครับเมื่อบันทึกประวัติในกพเจ็ด ในกพเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยสิ่งที่ไม่ลืมก็คือบันทึกในทะเบียนบุคลากรท้องถิ่นแห่งชาติในระบบนั่นเองนะครับนี่เป็นเส้นทางคร่าวๆในการเลื่อนจากชำนาญการเป็นชำนาญการพิเศษหรือชำนาญงานเป็นอาวุโสสำหรับพนักงานส่วนท้องถิ่นแบบคร่าวๆนะครับส่วนลำดับใจความเนื้อหาค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรแต่ตอนนี้ไล่เรียงลำดับให้ท่านเห็นก่อนนะครับสำหรับลำดับที่เสนอมานั้นนะครับให้ท่านไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมแต่โดยปกติแล้วการดำเนินการจะเป็นไปตามลำดับขั้นตอนอย่างนี้นะครับวันนี้สวนสิงห์โศกเกษตรธรรมธรรมชาติขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ ก่อนที่จะเลื่อนก็อ่านดูรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอที่จะทำให้ท่านได้เห็นภาพการดำเนินการในเรื่องของการจัดทำเอกสารเลื่อนอาวุโสและชำนาญการพิเศษวันนี้ขอบคุณครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ